แล้ว
ไฟแล้วมันจะเห็นไหมเล่า
มันต้องจุดด้วยถ้างั้นอ่ะ
เออให้เขาเต้น อยากเข้ากล้องอะ
ก็เปิดกันสิไม่มีไฟ
เต้นไก่เลยเราดีใจใหญ่แล้ว
เออ
อ่าโชว์โชว์ได้อ่ะ เอาแบบนี้
ต้องเปิดไฟมั้งมองไม่เห็น
ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ ให้ได้อ้อให้ได้ให้ได้ทุกหายแม่นบ่มีเลือกโชคดีแล้วบ่มีผู้หายเลือกโชคดีแล้วบ่มีผู้หายอายุหลายหลายให้เกินร้อย
แม่
โค้งจะขำ
วางไปจุดไฟให้เขาเว้ย
เอฟซีบอกว่ามองไม่ค่อยเห็นคนเต้นเลย
มันมืดไงเออ
เออ
ตอนนี้ตอนดับไฟเนี่ยจุดต้องเปิดไฟจุด
อ่า ไปปิดเพลงนะ
ตอนดับ เออตอน
มามันไม่ติดแล้วมา
เอามือป้องฝั่งลมนี่เฮ้ย
ไม่ติดเลย
มีไฟแช็กไหม
จุดตรงนู้นจุดข้างในแล้วเข้ามา
มันไม่ติดเลยห้องไงก็ไม่ติดเนี่ยไฟไม่มี
ไฟมันไม่มี
ไอ้ตัวแรงเราไปไหนวะ
แช็กมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่
เอาเต้นไปก่อน เออเต้นไปก่อนรอ
เต้นรอเต้นรอเลย
เออเต้นไปก่อน
ไปแม่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย มันติดเลย ลมมันแรงอ่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังที่ว่าปรารถนากับสิ่งใดให้ได้ให้ได้อ้อให้ได้ให้ได้ อายแม่นบ่มี
ต้องไปจุดข้างใน
มีแล้วบ่
อันไหนก็ไม่ติดแล้ว
จุดข้างในเดินออกมามันก็ดับ
ข้างในเดินออกมา
ถือมาก็ดับแล้ว
ฮะจุดข้างในแล้วก็เดินออกมา
เดินออกมาก็ดับลมมันพัด
ให้เกิ
นี่ไปแล้วไปแล้ว
นร้อย
ติดแล้วติดแล้ว
Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday
เป่า เป่าแล้ว
Happy birthday Happy birthday to you
อ่าดับหมดแล้ว อาจารย์
ลมเป็นสักขีพยานแล้ว มาจังเลยตอนนี้
ไม่ได้ก็ดับหมด
Happy birthday to you
ปิดพัดพัดลมก็ปิดแล้ว ดับ
มาทางนี้แล้วก็นั่นเลย
เออไป
เจ้า Birthday อีสานขออวยพรวันเกิด
เออไม่ใหญ่เรื่องใหญ่มันจะติดอย่างยาก
และที่ไม่ใช่วันเกิด
ไม่ได้เป่าแล้วดับหมด
ขอให้มีความสุขทุกทุกท่านนะคะ
อ่า
ดูก่อนวันเกิดใคร
เอาเดี๋ยวเอ้ยดับหมดแล้วเอาแล้ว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 
อ่า
เอาประคองสามคนยังไม่อยู่เลย
นี่นี่
ถ่ายรูปที่ตอนจุดเอาเอาเอา
อ้าวอ้าว เป่า
อ้าว
เอาเอา
ได้เป่าอันเดียว
เอาพ่อเป่าใหม่ดิเอาใหม่ยังยังไม่ได้เข้ากล้องเลยเมื่อกี้กดไม่ติดเลย
เอา
เอาใหม่เอาใหม่ขวางจุดเลยหลักฐาน
เอาเป่าอันนี้ก็ได้เอา
ลมไม่เป็นใจไม่เป็นไรลมมาเป็นสักขีพยาน
ปู่ปู่เขามาเป่าให้แล้วเออ
ขออ้าวอวยพร
ขอ
เอา เอาอวยพรหน่อยแม่อวยพรเอา
อวยพรหน่อย เอาอวยพรหน่อยอ้าวอวยพรอวยพรอวย
โอ้ยคน เอาเอายก
เออเดี๋ยว
อวยพร
อวยพร
แม่อวยพร
คว่ำก็ไป
อวยพรหน่อยอ้าวอวยพร
หน่อยเอา
เออเออขอให้อายุมั่นขวัญยืน
เอาไอ้พ่อ
เอาขอให้สุขภาพแข็งแรง
เออ
เอ
อายุมั่นขวัญยืนอยู่กับทุกอยู่กับแม่ไปนาน
อ เออดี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 
ขอให้ยืนยงคงกระพัน ให้เจ้าทั้งแข็งใหญ่ยาว
เอาขวามาดิ
เอาอีกความอวยพรนะ
อวยพรเนี่ย
ขอขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกไปนานๆ
อ่า
เอาอวยพรแล้ว
พอแล้วแล้ว
เขาอวยแล้ว
เย็บเย็บ
นึกไม่ออก
อ่า ไอ้เจี๊ยบเอา
นึกไม่ออกแล้วเอา
เฮ้ย
ขอขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปนานๆไม่เจ็บไม่ป่วยสาธุ
ไอ้หมอพ่อไอ้หมอ
ไอ้พวกไม่เปิดไฟ
เอาเจ้าภาพใหญ่มา
มาแล้วบอล
เปิดไฟ
เอาเจ้าภาพใหญ่
เออจะแสวง
ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
โอ้ยแม่เค้กไข่เปล่า
เฮ้ยกูเป็นตากล้องอยู่
ขอขอบคุณ
ไหนกัน
ทุกคำอวยพรที่อวยพรให้
เออเอา เค้กขาดหมดเลยกวาง
อ่า
ก็ให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคน
เออสาธุ
เอาสาธุเอา
พอยัง
อ่าจบ
เรียบร้อย
พอ
มีความสุขไปเล็ก
ก็เป็นการปิดพิธีครับ เสร็จแล้วครับ
ๆเออ
ตอนนี้ก็เป็นการ
เอา
ตัดเค้ก
เก็บภาพไว้ยังว่าเอาถ่ายรูปไว้ยัง
เก็บภาพไปยัง
เออเก็บภาพเลย
เดี๋ยวผมส่งให้วางไอ้
อันนี้กินได้เลย
หลายคลิปอยู่
พ่อ
เขาไม่เอา